ថាថ្ងៃនេះកន្លះកូនណាว่าមានព្រៀងអូឡាបងអើយកូនមានតាំងវាសនានេះថ្ងៃនេះកូនណាមានព្រៀងអូឡាបងអើយកូនមានណាว่าវាសនាជួបជុំមេអូយាយតាស្រកនេះគ្រោះយើងអាណទីតមណាងនេះឡាបងវើយស្រកអើយគ្រោះយើងអាទីតមណាងកំបេមុខណាមណាយអើយបាកណ្ណាតាងបាងអើយបាងកមេកណាងកណ្ណាតើយកំបេមុខនេះកណ្ណាតាងអូឡាបងអើយកមេកណាងកណ្ណាតើយវិទ្យាសាវក្រញងកូនមកដល់ហើយឡាបានអុយនេះនងអារ៉ាប់មកតទូលវិទ្យាសាវក្រញងកូនណាដល់ហើយមេបានអុយនេះនងរ៉ាប់មកតទូលបានឆ្លងអត់ណាធិណាអូឡាបងអើយខនមេខនណាអើនេះហេបហេเช็ดเช็ดเช็ด
กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับไปยังท่านเจ้าภาพนะครับ คุณแม่สินลำเพชรโกติรำครับ นะ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดด้วยนะครับ ก็จัดภาพยนตร์เอสภาพยนตร์มาสมโภชหลวงปู่พรหมครับในการแก้บนนะ
บุรี
พวกเล็กก็ใส่เสื้อแดงน้องแซงแล้วก็ใส่เสื้อลายต่อให้กี่อายรำกับพี่ชายหน่อยสิ พระบาทคนดีเขารำดูจีแล้วก็หนุ่มคนเดียวที่หาดแดงใจเดียวน้องยืนหน้าเสียก็คอยโบราณ
น้องทุกคนรูปหล่อบ้านมองไปใจดำแข่งคอยน้ำคำน้องแก่จะมัวใจ ตอนมันจะสาวที่จ้างรักไกลไกล ความหวังควันใจมาที่ปีใหม่มาเราหน่อยสิ ค่ะช่วงนี้อยู่ในรอบของบัตรเหมากันนะคะ ยังไงพี่น้องอย่าลืมร่วมทำบุญกับทางวัดเรา
รอบนี้เจ้าภาพเหมาครับ
บัตรธรรมดาสิบบาทเท่านั้นนะคะ
รำรำรำมาสิมารำ
กับ รำวงสระบุรี คนดีนี่นะใคร
เดี๋ยวจบเพลงนี้เราจะเข้าสู่บรรยากาศเพลงสนุกสนุกกันนะ แฟนๆภาพยนตร์ที่มากันแล้วที่จะรอชอยชมภาพยนตร์นะกำหนดเวลาวันนี้สามทุ่มนะครับเราฉายครับ
พวกเด็กแล้วก็ใส่เสื้อแดงน้องแซงแล้วก็ใส่เสื้อลายต่อให้กี่อายรำกับพี่ชายหน่อยสิ พระบาทคนดี
ก็ฝากกันด้วยนะครับคิวงาน on tour
ที่หาดแดง
วันที่ ยี่สิบสี่ นี้ครับอยู่ที่มาบตาพุธนะฮะระยองครับ
น้องทุกคนรูปหล่อ
วันที่ ยี่สิบห้า ก็อยู่ที่
แค่คอยน้ำคำน้องแค่จะมัว
บ่อวินนะครับบ่อวินนะ
จะตัวสอบ
ชลบุรีครับวันที่ ยี่สิบหก ก็อยู่ที่ ที่ไหนนะ วัดหนองปือนะครับวัดหนองปือ บางละมุงนะ
รำรำรำมาสิมารำ
ฝากกดติดตามเพจ ไอ เอส ภาพยนตร์ครับ ติดตามคลิปวิดีโอได้ที่ช่อง YouTube ไอ เอส ภาพยนตร์
จะรำวง น้ำวงมันไกลสระบุรี
น้องแนนน้องแนนกลับไปยัง อย่าเพิ่งกลับนะ สวัสดีทักทายไปยัง เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมทาง Facebook Live ไอเอสภาพยนตร์รายงานสด จากวัดบ้านสนวนใน อำเภอห้วยราชบุรีรัมย์ครับ วันนี้สมโภชงานแก้บนนะครับ ขอบพระคุณไปยังท่านเจ้าภาพนะครับ คุณแม่ลำเพชรโกติรัม วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดด้วยครับ ขอบพระคุณสำหรับทิปรางวัลให้กับทีมงาน สิบสองคนนะคนละสองร้อยบาท โอ้ยนานๆจะเจอเจ้าภาพใจดี ไอ้จริงเลยเลยนะ โมเลยมุกจอเลย
ดีเจ มิกซ์ ไอ เอส ภาพยนตร์สุรินทร์
ให้วัยรุ่นสนวนในฮะ ช่วงนี้เข้าสู่บรรยากาศเพลงแดนซ์ครับ เจ๊หนึ่งเจ๊หนึ่งมาที่เครื่องสายด้วย
ไม่เหมือนใครก็ไม่มีวันจะทอดจะทิ้งให้ใครมองไปแล้วต้องเสียใจ หน้าตาไม่ดีแต่ฉันดีหัวใจหัวใจของฉัน ให้เธอไปทั้งหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันมีหมด
ปี้จนปน มหาหิง ไม่เจอแล้วงาช้างสุรินทร์ปีนี้
ที่คนไม่ดีบางทียังอยู่ลำบากข้าวยากหมากแพงเงินทองไม่พอใช้ต้องมองที่ภายนอกหรือมองที่ภายในโปรดมองฉันที่ใจมองให้ถึงข้างใน หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปทั้งหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันมีหมด หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปทั้งหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันมีหมด
ให้กับคนน่ารัก วัยรุ่นบุรีรัมย์นี่น่ารักทุกคนนะ แต่คนน่ารักส่วนมากมักจะมีสามีแล้ว ฝากผลงานนะครับไอเอสภาพยนตร์สุรินทร์ คุ้มค่าคุ้มราคาครับ สมเกียรติงานของท่าน ผลงานคุณภาพครับ ดูเสือรอเลยนะฮะ เดี๋ยวไฟวูบวาบข้างหน้านี้ปิดลงหมดครับ แฟนคลับไอเอสนะยังเปิดขายอยู่นะครับ ราคาพิเศษวันนี้ฮะ